ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพาไปร้านชาบูน้องชายแท้ๆผมเลยนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแปนนะครับตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้ผมออกมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอกมลาไสยนะครับ เดี๋ยวจะบอกเส้นทางนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดที่เคยเห็นร้านน้องผม แล้วก็ใครที่อยู่ในพื้นที่อยากจะมาเที่ยวหามา แวะชิมอาหารสูตรจากน้องชายผมเลยน้องชายแท้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอกมลาไสยนะครับวิ่งเข้าตัวอำเภอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น น่าจะเป็นแม่น้ำชีมั้งผมไม่แน่ใจนะครับสะพานข้ามแม่น้ำ ผมเรียกชีแล้วกัน นะครับข้ามฝั่งปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นตัวอำเภอกมลาไสยนะครับ แล้วก็จะไปแยกจะมีทางสามแยกหรือสี่แยกนะสี่แยกมั้ง แล้วเลี้ยวขวาไปทาง ตำบลหนองแปนนะครับ ตามผมมาครับผม ครับพอมาถึงสี่แยกไฟแดงนะครับสี่แยก อะไรนะสำนักงานสาธารณสุขนะครับมีแยกเดียวแหละไฟแดงของกำลาไสยนะครับเราก็เตรียมเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปทางตำบลหนองแปนนะครับผมไม่ได้มาเป็น10 ปีแล้วล่ะนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไร ที่เป็นจุดเด่นตั้งขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือไปตามที่เคยมาแล้วกันนะครับเลี้ยวขวานะครับถนนราษฎรบริหารนะครับ ว่าน่าจะเป็นโรงเรียนกำลาไสยแน่ตรงนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หลังจากวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ ถึง10 กิโลป่ะไม่รู้ ขับรถเพลินนะครับ ก็จะเป็น ทางถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นสารคามนะครับ แล้วก็ถึงไฟแดง นะครับ วิ่งตรงไปเลยนะครับ เส้น ถนนหลักนี่จะเป็นยางตลาด พลทองมั้ง นะครับ เราตรงไปนะครับ ถึงสี่แยกน่าจะเป็นสี่แยกหนองแปนถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมอ่านป้ายก่อน โอ้ไม่ได้มานานนะเจริญมากเลยที่นี่นะครับ แยกอะไรเอ่ยเขาก็ไม่ได้เขียนไว้เนาะ แยกอะไรวะ คิดว่า คงใช่นะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ เขตคลองชัยไม่รู้ว่าบ้านหนองแปนเนี่ยขึ้นตรงกับคลองชัยหรือว่ากำมะลาไสยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่รู้จักบ้านหนองแปนนะครับข้างหน้านู้นเนี่ยนะครับบ้านหนองแปนข้างหน้านู้นเนี่ยถ้าไปทางขวามือจะไปยังตลาดนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปทางอำเภอพลทอง นะครับถ้ามาข้างหลังผมก็เป็นยางตลาดนะครับจำทิศทางตรงนี้นะครับมาเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นทางร่วมแล้วก็ จะเป็นโค้งตรงนู้นข้างหน้าโค้งตรงนี้แหละสมัยผมมาเรียนอยู่โรงเรียนฟ้าแดดถุงยางนะครับผมขับรถมาไกลวิ่งตัดหน้าเกือบตาย <laughs> โอ้โห โหดมากนะครับหนีพ่อมา พ่อก็ไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์คนอื่นเขาซะด้วยสิ เป็นเรื่องอดีตเนาะตรงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูร้านของจริงกันแล้วกันนะครับผ่านโค้งมาบ้านหนองแปนเจอแล้วเจอป้ายแล้ววัดดอนกู นะครับตอนนี้ป่ายางสูงใหญ่นะครับป่ายางเยอะมากโรงเรียนพระเดชสูงยางผมเคยมาเรียนอยู่ปีครึ่งนะครับเคยมาอยู่กับพ่อ ผมอันนี้เป็นพี่น้องต่างมารดานะครับต่างแม่แต่พ่อเดียวกันนะครับ พ่อผมก็มาเป็นทหารอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละแล้วก็ ย้ายไปย้ายมาไปสุรินทร์บ้างร้อยเอ็ดบ้าง ผมก็ไม่เคยมานะครับร้านน้องชาย แต่ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแต่ก่อนน้องสาวผมก็เปิดร้านขายของอยู่นี่ขายแกงเดี๋ยวนะ ตรงไหนวะ เดี๋ยวเราเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ผมเห็นป้ายอยู่ นะโมหมูกระทะ ปึ๊บ ตรงไหนน้อ เข้ามาบ้านหนองแปนนะครับบ้านหนองแปน อีโดดมันเปิดตรงไหนวะ ชื่อร้านนาโดดนะครับร้านนาโดด เอ๊ะทำไมผมไม่เห็นน้อ มันทำตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ครับวนกลับมานะครับวนกลับมาเมื่อกี้โทรหาน้องสาวบอกว่าอยู่ แถวๆร้านทอง ร้านทองมี3ร้านเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนนะร้านทองขวามือ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับร้านชาบูนี่ตัวหนังสือมันเล็ก นี่ครับร้านนาโดดนะครับนาโดดชาบู โอ้ ใครที่เคยมา เที่ยวนะครับมากินอยู่ที่นี่ก็นี่แหละครับร้านน้องแท้ๆผมเดี๋ยวจะลงไป มีลูกค้าอยู่ข้างในเดี๋ยวต้องใส่แมสนิดนึงนะครับ ร้านนาโดดอยู่บ้านหนองแปนสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับถึงแล้วฮะนี่เป็นร้านน้องชายแท้ๆนะครับตรงบริเวณใกล้ๆร้านทองนะครับแล้วก็จะเป็นร้านชาบูเป็นบ้านคล้ายๆบ้านนี่แหละเป็นร้านนาโดดนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในนะครับไปหาน้องชายกับน้องสาวผมก่อนดีกว่าครับครับน้องชายผมนี่ทำอะไร
กำลังจะหั่นปลา ขอตัวท่านดีกว่า
เข้าครัวก่อนเดี๋ยวจะเข้าไป ดูหลังบ้านดีกว่าเราไม่เข้าข้างในนะครับเพราะว่าคนแปลกหน้า เราเป็นคนแปลกหน้านะครับ เดี๋ยว นี่อยู่มันเลยนี่ครัว
โอ้หั่นปลา
โดดทำเองเลยเหรอ
ทำหั่นเล็กๆหั่นเองครับ
นะครับพี่น้อง FC ที่เคยมาเที่ยวนะครับที่เคยมาเชื่อว่าหลายคนที่ดูช่องอยู่นะครับน่าจะเป็น คนที่พื้นที่น่าจะเคยมาเที่ยวมากินหรืออาจจะเคยผ่านมานะครับที่นี่คือร้าน น้อง ชายเดี๋ยวผมขอใส่แมสก่อนเข้าไปข้างในนะครับไปดูก่อนว่า บรรยากาศข้างในเป็นไงบ้างแต่ ไม่ถ่ายติดคนอื่นนะครับ ไม่มีปัญหา นี่นะครับก็ มีทั้งห้องก็เป็นห้องแอร์นะผมเองก็เพิ่งเคยมา ชาบู ร้านข้างในนะครับ ว่าแต่น้องสาวไปไหนวะเนี่ย นี่เข้ามาทานเข้ามากินกันได้นะครับ เดี๋ยวผมไม่กวนข้างในดีกว่านะครับอยู่ข้างนอกดีกว่านะครับจะได้ เอ๊ไปไหนเอ๊บอกอยู่นี่
เอ๊ะอยู่นู่นพี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ตรงก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
ใช่ครับอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นเลย ไปดูเอ๊ก่อนไหมพี่
ก๋วยเตี๋ยว ไปดูเอ๊ก่อน
ค่อยกลับมาเดี๋ยวทำให้ก่อน
เอ้ยทำไปเลย
ไม่ได้รับสายพี่โทรมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้รับสายใครเลยอ่ะ
โอเคตามนั้นนะครับร้านตรงข้างร้านทองก่อนถึงทางโค้งนะถ้าเข้ามาจากเส้นทางที่ผมพามานะครับก็เข้ามาอุดหนุนมาทักทายกันได้ว่ารู้จัก กับผมนะครับไม่เดี๋ยวใช้คำว่า FC เลยเอาคือว่าคนรู้จักนะครับ <laughs> ก็เข้ามาเที่ยวมาอุดหนุนน้องชายผมได้เดี๋ยว ตอนนี้น้องชายยุ่งๆอยู่นะครับเขากำลังทำลูกค้าติดลูกค้าอยู่เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เดี๋ยวตอนนี้ผมไปหาน้องสาวก่อนนะครับใครนะบริเวณนี้แหละนะอ่านป้ายดูจะเป็นชาบูนะครับชาบูลวกฟรี ผักฟรีน้ำฟรีนะเปิดเที่ยง นะครับเปิดเที่ยง แต่มันไม่ได้บอกเวลาปิด <laughs> ปิดประมาณ4 ทุ่มนะครับปิดประมาณ4 ทุ่มประมาณนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับพี่น้องก็เข้ามารับชมกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวทางในคลิปนี้นะครับก็คงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไปหาน้องสาวเสร็จแล้วก็กลับมา ลองชิมชาบูก่อนนะครับฝากไปด้วยนะครับน้องชายแท้ๆผมเองนะครับสวัสดีครับ ครับหลังจากออกมาจากร้านน้องชายนะครับ ผ่านมาโรงเรียนฟ้าแดดสูงยางนี่คือโรงเรียนเก่าที่ผมเคยมาเรียนตอนม.3นะครับ พอขึ้นม.4 ผมก็หนีเลย <laughs> บ้านโนนสูงนะตรงนี้ โรงเรียนเก่าเป็นผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียน ฟ้าแดดสูงยางนะครับ ถือว่าเป็นศิษย์เก่าแม้จะเรียนแค่ปีเดียวแต่ก็ เรียนไม่จบขึ้นม.4 ไม่จบนะครับผมเป็นคนไม่มีตับ นะครับใครแตะต้องไม่ได้ <laughs> น่าจะเป็น อันนี้ไส้กรอกไม่ใช่เอ๊บอกว่าป้ายแดง ก๋วยเตี๋ยว บ้านนาบึงนะครับบ้าน สาวเก่านะครับผู้สาวเก่า บ้านนาบิงเขาเรียกบ้านนาบิง คนที่นี่เขาจะบิงบิง บ้านนาบึงเขาก็เรียกบ้านนาบิง <laughs> เมื่อเขาเรียกว่าเมีย เลยโรงพยาบาลไปอีกนะครับเดี๋ยวเราดูป้ายดิเอา เอบอกว่าน้องสาวชื่อเอนะครับเลยมาหนึ่งหมู่บ้านเกือบหมู่บ้านหนึ่งอ่ะว่างั้น ป้ายแดงๆก๋วยเตี๋ยว จิ้มจุ่ม ผมคงต้องฝากท้องไว้กับก๋วยเตี๋ยวเจอแล้วนะครับน่าจะเป็นตรงนี้แจ่วฮ้อนโอเค ปึ๊บ ใช่ร้านนี้จริงๆด้วย โอเค ถึงแล้ว โอเค ตรงนี้ขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าน้องสาวผมไม่สบาย ขออนุญาตเริ่มทานเลยแล้วกันนะพอดีว่าขออนุญาตสงวนน้องสาวนิดนึงนะพอดีน้องไม่สบาย ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว ตามป้ายแดงที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ อยู่บริเวณบ้านโนนสูงนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอของชัย ห่างจากบ้านหนองแปนมาน้องชายผมมาประมาณสัก กิโลเศษๆนะครับ ซ้ายมือเดี๋ยวตอน ออกไปจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตขอสงวนน้องสาวนะครับ น้องสาวไม่สบายนิดนึงก็เลยแวะมาหาเยี่ยมมาหาด้วย เดี๋ยวจะเข้าไปบ้านแม่ด้วยนะครับ แม่ก็อยู่ที่บ้านนี่แหละ เป็นก๋วยเตี๋ยววันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกเนื้อนะครับ ยังไม่ทันชิมเลยหิว น้ำจีบก็มีนะน้ำจีบก็มี เราทำเองไหมเนี่ยพวกผมเคยทำซาลาเปามาก่อนนะครับทำซาลาเปาแล้วขนมจีบขายอร่อยมากนะครับลูกผมโตเพราะซาลาเปานี่แหละ <laughs> แบกลูกขึ้นแฟลตทหารนะครับขายซาลาเปาขายขนมจีบ ผมก็ทำเป็นนะแต่ลืมแล้วล่ะเดี๋ยวสูตรยังวนเวียนอยู่ในครอบครัวอยู่นะจะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ ตอนนี้เรามา กินก๋วยเตี๋ยวน้องสาวผมดีกว่านะครับฝีมือน้องนะครับ แล้วก็ จริงๆขออนุญาตอยากจะให้ดูแต่ว่าน้องสาวผมป่วยนะครับ ก็เลยขออนุญาตนิดนึงนะครับไม่ได้แต่คนแถวนี้น่าจะรู้นะครับน่าจะเคยเห็นใครที่มากินก๋วยเตี๋ยวร้าน ชื่อป้าอะไรเนี่ย เรือนละพีพันธ์นะครับ เรือนละพีพันธ์เล้งแซบขนมจีบนะครับ ตรงนี้ป้ายแดงๆตรงนี้นะครับ ถัดจากบ้านน้องแปนมาประมาณสักกิโลประมาณกิโลหนึ่งนิดๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของบ้านโนนสูงอยู่นะครับ บ้านโนนสูงที่ พ่อผมเคยมาอยู่ ผมเคยมาอยู่ด้วยแหละนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับผม เรียบร้อยครับผมหมดเกลี้ยงนะครับเหลือแต่น้ำว่าจะห่อน้ำกลับบ้านก็เกรงใจน้องสาวนะครับ ก็เชิญพี่ๆนะครับพี่น้อง FC ที่อยู่ละแวกนี้ทั้งร้านน้องชายและร้านน้องสาวนะครับ น้องสาวแท้ๆกับน้องชายแท้ๆผมเลยนะครับ ใครมาเที่ยวมากินนะมาอุดหนุนน้องผมด้วยนะครับขนมจีบนี่อร่อยมากเลยนะครับ ไม่น่ารอดผมไม่รู้อยู่จากไหน <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้ผมเป็นอิสระแล้วนะครับไปไหนมาไหนได้หมดทุกที่ตามที่ใจต้องการนะครับยกเว้นสวรรค์กับนรกเท่านั้นเองไม่ไป ยังไงก็ฝากติดตามคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ฝากอุดหนุนแต่ละร้านแต่ละร้านที่ผมไป ร้านวันนี้ก็จะไปต่อที่ร้านสเลเตที่อำเภอเมืองสวงนะครับ เป็นร้านพี่ชายรู้จักกันมา10 กว่าปีนะครับ แกมาเปิดร้านชื่อร้านสเลเตนะครับ ใครเคยไปเมืองสวง เข้าเมืองสวงปุ๊บ ออกจากเมืองสวงไปประมาณทักไม่ถึงกิโลครับผมอยู่ซ้ายมือร้านใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเดี๋ยวยังไงติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ